เสียงนั้นเหมือนเสียงเรียกของเทพแห่งความตาย ทำให้ผู้คนรู้สึกหนาวไปทั้งตัว และรู้สึกสิ้นหวังในใจ ซอมบี้น่ากลัวหลายตัวที่อยู่ข้างหน้า ดูเหมือนจะถูกกระตุ้น ปล่อยเสียงคำรามดุร้าย และแววตาที่กระหายเลือด โดยเฉพาะรถถังสีหน้าของเขาตื่นเต้นอย่างยิ่ง วันนี้เจ้านายจัดบุฟเฟ่ที่มีอาหารมากกว่า 200 อย่าง คำราม รถถังส่งเสียงร้องแปลกๆ และพุ่งเข้าใส่ฝูงชนพร้อมกับพี่น้องของมัน ฝูงชนกรีดร้องคร่ำครวญและเริ่มหนีไปทุกทิศทาง แต่ซอมบี้ก็ชนพวกเขาล้มลงทีละคน ตรึงพวกเขาไว้กับพื้นและกัดกิน ฉากนั้นตกอยู่ในความวุ่นวายโดยสิ้นเชิง ทันทีที่ผู้คนเปิดประตู พวกเขาก็ได้ก้าวเข้าสู่ห้วงไหแล้ว หลี่หนานสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ เพราะเขาเพิ่งใช้พลังจิตมากเกินไป เขาจึงไม่มีแรงที่จะต่อต้านอีกต่อไป เขาเพิ่งตระหนักได้ว่า เป็นกลุ่มซอมบี้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี กลุ่มนี้ที่ยึดเรือนจำและฆ่าจางเสี่ยวหยวน และหลินตงได้เติบโตเป็นราชาศพแล้ว ราชาศพที่มีอาณาเขตนั้นแทบจะหยุดไม่อยู่ มนุษย์จะรอดได้อย่างไร นี่คือความคิดสุดท้ายของหลี่หนานก่อนที่เขาจะตาย เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกาย และตระหนักว่าเสี่ยวปาได้ฉีกเขาออก หลังจากคนทั้งหมดจากบริษัทเทคตายไป การต่อต้านใดๆจากคนธรรมดาที่เหลือก็ไร้ประโยชน์ พวกเขาล้มลงทีละคนและถูกซอมบี้กิน นี่คือวันสิ้นโลกที่แท้จริง มันเต็มไปด้วยเลือดและการฆ่าฟัน ทำให้ผู้คนรู้สึกไร้หนทางและสับสน ไม่นาน เสียงกรีดร้องของผู้คนก็หายไปโดยสิ้นเชิง แทนที่ด้วยเสียงซอมบี้กัดกินและกลืน ห้างสรรพสินค้าทั้งหมดล่มสลาย และไม่มีใครรอดชีวิต หลินตงดูไม่แยแสและเดินออกไป รถถังเสี่ยวปาและคนอื่นๆตามหลังเขาไปอย่างเชื่อฟัง ถึงเวลากลับแล้ว หลังจากฆ่าหลี่หนานและคนของเขา หลินตงก็ได้รับแกนคริสตัล5 เม็ด หลังจากที่เขากลืนไป3 เม็ด เขาก็รู้สึกเต็มไปด้วยพลัง ดูเหมือนว่าเรากำลังจะวิวัฒนาการอีกครั้ง อย่างไรก็ตามแกนคริสตัลทั้ง3 เม็ดมีพลังงานมหาศาล และต้องใช้เวลาในการดูดซึม ดังนั้นอีก2 เม็ดที่เหลือจึงถูกทิ้งไว้ก่อน ระหว่างทางกลับ ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อยแล้ว ถ้าเป็นก่อนวันสิ้นโลกนี่คงเป็นเช้าที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง แต่สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าคือความยุ่งเหยิง มีศพอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทั้งเมืองเหมือนซากปรักหักพัง ในเวลานี้หลินตงนำพี่น้องของเขาผ่านสวนสาธารณะ สวนสาธารณะเต็มไปด้วยคราบเลือดและกลิ่นเหม็นเน่าฉุนเฉียว มีซอมบี้กระจัดกระจายอยู่รอบๆบางตัวยังคงรักษานิสัยจากชีวิตก่อนหน้านี้ไว้ ตัวอย่างเช่น ชายชราคนหนึ่งกำลังตีหลังกับต้นไม้เพื่อออกกำลังกาย ตอนนี้เนื้อและเลือดของเขาช้ำไปหมด แต่เขาก็ยังคงสนุกกับการทำเช่นนั้น ทิ้งคราบเลือดไว้บนเปลือกไม้ที่แตก ยังมีหญิงชราคนหนึ่งกำลังเข็นรถเข็น เดินอย่างแข็งทื่อไปรอบๆจัตุรัสอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลินตงเหลือบมอง ฉันพบว่ามีหนูตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่บนรถเข็น ถืออะไรบางอย่างอยู่ในอุ้งเท้า และกำลังกินอย่างเอร็ดอร่อย ไม่นาน ซอมบี้หนุ่มสาวอีก2-3ตัว ก็ปรากฏขึ้นข้างหน้า แต่พวกนี้ไม่แข็งทื่อเหมือนตัวก่อนๆ และเห็นได้ชัดว่าพวกมันกินเนื้อและเลือดมาแล้ว คำราม ซอมบี้ตัวหนึ่งอ้าปากกว้าง เผยให้เห็นฟันที่แหลมคมและคำรามใส่หลินตง หลินตงเหลือบมอง ฉันไม่คิดว่าซอมบี้ตัวเล็กๆจะกล้าตะโกนใส่ฉัน แต่ข้อความถูกส่งมาจากเสียงคำรามของซอมบี้ นี่คืออาณาเขตของเจ้านายฉัน ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่นี่ เห็นได้ชัดว่ามันกำลังบูชาบนเนินเขาอีกแห่ง และพื้นที่นี้เป็นอาณาเขตของราชาศพอีกองค์หนึ่ง ไม่แปลกใจเลยที่เขากล้าตะโกนใส่ตัวเอง หลินตงเข้าใจแล้ว รถถังเป็นคนใจร้อนเมื่อเขาเห็นซอมบี้ตะโกนใส่เจ้านาย เขาก็เดินไปข้างหน้าสองก้าวคว้าคอซอมบี้ ยกมันขึ้นเหมือนลูกเจี๊ยบแล้วก็โยนมันลงพื้นอย่างแรง พวกซอมบี้ตัวเล็กถูกทุบเป็นชิ้นๆ และเลือดก็กระเด็นไปไกล รถถังกำลังใช้มันเป็นปืนใหญ่เล่น อย่างไรก็ตามรถถังยังคงรู้สึกไม่พอใจ เขาจึงชกและเตะซอมบี้รอบๆตัว เขาจนพวกมันแตกเป็นชิ้นๆ จากนั้นเขาก็กลับไปหาหลินตงด้วยสีหน้าภาคภูมิใจราวกับจะบอกว่ารีบชมฉันสิ ไปกันเถอะกลับบ้าน หลินตงไม่ได้จริงจังและเดินจากไปพร้อมกับพี่น้องของเขา แต่บนเนินเขาที่อยู่ไกลออกไปจากสวนสาธารณะ กลุ่มซอมบี้กำลังเฝ้าดูสถานที่แห่งนี้ ซอมบี้ที่นำหน้าตัวสูงมากอย่างน้อย2 เมตร ผิวของมันมีสีแดงอมชมพู เส้นเลือดดำบนใบหน้าของเขาปูดโปน และเส้นสายชัดเจน ทำให้เขาดูดุร้ายอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตสีดำ มีขนพันรอบคอของเขา ซึ่งดูเหมือนผ้าพันคอขนาดใหญ่ ฝ่าบาทมนุษย์ในห้างถูกพวกมันล่าไปแล้ว ซอมบี้ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆกำลังส่งสัญญาณ และเห็นได้ชัดว่ามันได้วิวัฒนาการสติปัญญาที่สำคัญแล้ว สติปัญญาของมันเกือบจะเท่ากับเสี่ยวปา หือ ราชาศพที่นำหน้าส่งเสียงคำรามต่ำๆออกมาจากลำคอ เขาถือว่าห้างสรรพสินค้าเป็นอาณาเขตของเขาเอง และเขาจะค่อยๆกลืนกินมนุษย์ที่อยู่ข้างใน แต่ตอนนี้เขากำลังถูกล่าโดยซอมบี้ตัวอื่น อย่างที่สุภาษิตกล่าวไว้ว่า เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ การฆ่าคือสัญชาตญาณของซอมบี้ พวกมันสามารถกลืนกินแกนคริสตัลของกันและกัน และดูดซับพลังงานได้ ถึงเวลาขยายอาณาเขตของเราแล้ว ราชาศพมีแววตาที่กระหายเลือด และได้ถือว่าหลินตงและกลุ่มของเขาเป็นเหยื่อแล้ว และถ้าคุณต้องการให้ฝูงซอมบี้เติบโต ซอมบี้ตัวอื่นๆ จะต้องถูกล่า เอียดเอียดเอียด ผ้าพันคอขนาดใหญ่ที่เขาสวมอยู่ ก็ส่งเสียงเอียดอาร์ตแปลกๆออกมา มันกลายเป็นหนูตัวใหญ่ สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น คือมันมีหัวคนและใบหน้าปกคลุมด้วยขนสีดำละเอียด มันดูน่ากลัวอย่างยิ่ง หลินตงกลับถึงบ้านอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สะอาด ซูเสี่ยวโหโรทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เธอทำให้บ้านสะอาดไร้ที่ติและจัดวางสิ่งของทั้งหมดอย่างเป็นระเบียบ ทำให้แม้แต่คนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำก็ยังรู้สึกสบายใจมาก ท้ายที่สุดแล้ว ถ้าคนรับใช้คนอื่นทำงานไม่ดี ค่าจ้างก็จะถูกหัก แต่ถ้าเธอทำงานไม่ดี ชีวิตของเธอก็จะถูกหัก เมื่อเห็นหลินตงเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอก็รีบนำไปซักทันที แม้ว่าหลินตงจะไม่มีการสัมผัสทางกายภาพกับใครในห้าง แต่เสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาก็ยังคงเปื้อนเลือดเล็กน้อย ซูเสี่ยวโรได้กลิ่นชัดเจน เจ้านายคุณจะออกไปกินอีกแล้วเหรอ ใช่บุฟเฟ่หลินตงพูดอย่างไม่ใส่ใจ ฮิตสอสอ ซูเสี่ยวโหนวะหด คอดูเหมือนว่านี่จะเป็นฉากใหญ่ แต่เธอไม่กล้าถามอะไรอีก และรีบไปซักผ้าอย่างเชื่อฟัง หลินตงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา ตรวจสอบข้อมูลออนไลน์ แต่คดีใหญ่ของเขาเพิ่งเสร็จสิ้น และเทคโทรนิกส์ยังไม่ค้นพบ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการยังคงประกาศว่า การเตรียมการสำหรับปฏิบัติการล่าราชาดำเนินไปอย่างราบรื่น และจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า มีข้อคิดเห็นมากมายด้านล่าง จะดีมาก ถ้าเราสามารถกำจัดซอมบี้ได้ เราก็จะสามารถสร้างบ้านของเราขึ้นมาใหม่ได้ ฉันหวังว่าปฏิบัติการนี้จะประสบความสำเร็จ ชิ บริษัทเทคไม่ได้ทำการทดลองกับมนุษย์ เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติเลย พวกเขาล่าซอมบี้แค่เพื่อพัฒนาตัวเอง และเพื่อความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของพวกเขา ฉันไม่รู้ว่าปฏิบัติการนี้จะออกมาเป็นอย่างไร รอดูกันต่อไป เทคโทรนิกส์เป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกที่ได้ส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศ มีความสัมพันธ์ร่วมมือกับหลายประเทศ และควบคุมทรัพยากรจำนวนมหาศาล สาขาในเมืองเจียงเป่ยเป็นเพียงสาขาหนึ่ง แต่แม้ในวันสิ้นโลกนี้มันก็ยังคงเจริญรุ่งเรือง ฉันเดาว่าบริษัทเทคโทรนิกส์นี้น่าจะมีของดีๆเยอะแยะเลย หลินตงเริ่มวางแผนในใจ แต่บริษัทเทคมีผู้ปลุกพลังอย่างน้อยหลายพันคน แม้ว่าหลินตงจะแข็งแกร่งมาก แต่เขาก็ยังไม่ไร้เทียมทาน เขาไม่สามารถฆ่าพวกมันทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียว แม้จะมีรถถังเสี่ยวปาหมอและซอมบี้ชั้นยอด 2,000 ตัว พวกเขาก็อาจจะเข้าไปไม่ได้ เว้นแต่ว่าเขาจะสามารถควบคุมคลื่นซอมบี้หลายล้านตัวได้ เมื่อนั้นเขาก็จะสามารถโจมตีใครก็ได้ที่เขาต้องการ บางทีถึงเวลาขยายอาณาเขตแล้ว ลูกน้องของหลินตงมากกว่า 2,000 คนอยู่ในพื้นที่รอบๆอาคารเท่านั้น เหตุผลที่เขาเกณฑ์พวกมันก็แค่เพื่อให้เขาอยู่บ้านได้โดยไม่ถูกรบกวน ตอนนี้หลินตงมีความคิดที่จะเกณฑ์ทหารและขยายอาณาเขต ไม่กี่วันถัดมา หลินตงยังคงกินเนื้อและดื่มเลือด และดูดซับแกนคริสตัลทั้ง 5 เม็ด และความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ขอบเขตของอาณาเขตศพได้ขยายออกไป และถ้าเปิดใช้งานเต็มที่ มันสามารถอยู่ได้นานถึง 20 นาที และพลังของมันก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ยามค่ำคืน ความมืดปกคลุมโลก พระจันทร์สีเลือดแขวนอยู่สูงบนท้องฟ้า ยอมท้องฟ้าเป็นสีแดงเข้ม มันเป็นอีกคืนแห่งการฆ่าฟัน สิ่งต่างๆไม่สงบสุขรอบๆอาคารในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เพราะมักจะมีซอมบี้จากอาณาเขตอื่นมาเดินเตร่อยู่ที่นี่ เขาคำรามใส่รถถังและลูกน้องของเขา เต็มไปด้วยการยั่วยุ ซอมบี้สองกลุ่มมักจะต่อสู้กันเอง แน่นอนว่ารถถังไม่ใช่คนไร้เดียงสา และเขาก็ทุบหัวซอมบี้ต่างชาติเหล่านั้น ในเวลานี้หลินตงยืนอยู่หน้าหน้าต่างบานใหญ่ จ้องมองความมืดมิดข้างนอก บนถนนที่ยุ่งเหยิงจู่ๆก็มีเสียงเอียดอาร์ตตามมาด้วยการปรากฏตัวของดวงตาสีเขียวเข้มคู่หนึ่งที่ส่องประกายด้วยแสงกระหายเลือด กลุ่มหนูยักษ์ตัวใหญ่เท่าลูกหมูโผล่ออกมาจากท่อระบายน้ำข้างถนน หนูส่งเสียงแปลกๆและจมูกของมันก็กระตุกราวกับว่ามันกำลังมองหาเหยื่อ ไม่นานมันก็จ้องมองไปที่ซอมบี้ใต้ตึก จากนั้นก็พุ่งไปข้างหน้ากระโดดเข้าใส่ซอมบี้ และเริ่มกัดพวกมันด้วยฟันที่แหลมคม คำราม ร่างกายของซอมบี้ถูกปกคลุมด้วยหนูตัวใหญ่ และกำลังเซถลา มีเสียงคำรามเจ็บปวดออกมาจากปากของมัน มันอยู่ได้ไม่นาน จากนั้นเขาก็ล้มลงกับพื้น จากนั้นก็ถูกหนูกินจนหมดราวกับว่ามันละลายไปในหมู่หนู สัตว์กลายพันธุ์เหล่านี้สามารถปฏิบัติต่อซอมบี้เป็นอาหารอันโอชะได้ อย่างไรก็ตามเสียงกัดกินก็ทำให้ซอมบี้ตัวอื่นๆ ตื่นตระหนกทันที และพวกมันก็พุ่งเข้าใส่หนูตัวใหญ่ แต่หนูว่องไวและหลบหลีกไปมาทำให้พวกมันยืดหยุ่นอย่างยิ่งและจับได้ยาก เขาแม้กระทั่งกระโดดไปมาแกล้งซอมบี้ พวกมันโกรธมากจนร้องไห้ออกมา แต่ในขณะที่หนูกำลังรู้สึกภาคภูมิใจ เงาเหมือนลมกระโชกแรงก็ปรากฏขึ้นกระทันหัน และด้วยการโบกนิ้วห้าแหลมคม มันก็สับหนูออกเป็น6ชิ้น มันคือซอมบี้หญิงเสี่ยวปา ด้วยความเร็วและความว่องไวของเธอ เธอสามารถบดขยี้หนูได้ เธอมีรอยยิ้มแปลกๆ บนใบหน้าและปฏิบัติต่อการฆ่าหนูเป็นเกม นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ภายใต้ความมืดมิดของยามค่ำคืน ร่างกำยำอีกร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เขาคว้าหนูด้วยมือใหญ่และเริ่มออกแรงด้วยนิ้วห้าข้าง แม้ว่าหนูจะเตะไปมาในอากาศและส่งเสียงแหลม แต่ก็ไร้ประโยชน์ในที่สุด หนูก็ถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆ รถถังเลียเลือดหนูบนมือของเขาดูตื่นเต้น จากนั้นพวกมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าและบดขยี้หนูให้เป็นเนื้อบดด้วยเท้าข้างเดียว หรือจับหนูแล้วบิดเป็นสองท่อนด้วยมือทั้งสองข้าง ท่าทางของรถถังเหมือนกำลังปอกแตงกวา หนูหวาดกลัวและเริ่มหนีไป หลังจากนั้นไม่นาน พวกมันก็หายไปในความมืด และกลุ่มหนูทั้งหมดก็กระจัดกระจายไป ฮิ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  เครื่องหมายตัวหนอน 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 รถถังยิ้มอย่างโง่โง่หยิบหนูตัวใหญ่ที่เลือดออกสองตัว วิ่งเหยาะๆไปที่ตรอกข้างๆ และเริ่มกินพวกมันเหมือนแตงโม เลือดกระเด็นไปทั่วและน้ำผลไม้ก็เต็มหน้า เขาไม่กล้ากินอย่างเปิดเผยบนถนน เพราะหลินตงบอกให้เขากินของสกปรกให้น้อยลง เพราะพวกมันเป็นอาหารขยะทั้งหมด ถ้าเจ้านายเห็นเข้าเขาอาจจะดูถูกคุณ เหตุการณ์หนูโจมตีและการยั่วยุของซอมบี้ที่คล้ายกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หลินตงคุ้นเคยกับพวกมันแล้วและขี้เกียจที่จะสนใจ เช้าวันรุ่งขึ้น เมฆดำหนาทึบปกคลุมท้องฟ้าดำสนิทเหมือนหมึก และไม่นานฝนก็เริ่มตกหนัก แต่เม็ดฝนเหล่านี้ไม่ธรรมดาในบรรดาคราบน้ำมีแมลงสีดำตกลงมาจากท้องฟ้า นี่คือฝนแมลง แมลงเหล่านั้นตัวใหญ่เท่าปลายนิ้วก้อยและตกลงบนถนน หรือรถยนต์ที่ถูกทิ้งร้างทำให้เกิดเสียงแตก ไม่นานมันก็กลายเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และหนาแน่น ฮิตสอสอซูเสี่ยวโหโรในห้องอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกหนังศีรษะชามีเรื่องแปลกๆ เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในวันสิ้นโลก และมันก็เริ่มมีฝนแมลงตกด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร หลินตงจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างและขมวดคิ้ว อากาศแย่มากวันนี้ อย่างไรก็ตามก่อนวันสิ้นโลกทีวีรายงานว่ามีฝนปลาในบางพื้นที่ นี่เป็นเพราะมีพายุทอร์นาโดที่พัดปลาขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ตกลงมา ฉันเดาว่าฝนแมลงนี้ก็มีหลักการเดียวกัน แต่แมลงเหล่านี้แตกต่างจากแมลงทั่วไป พวกมันมีฟันแหลมคมเป็นวงกลมในปาก และพวกมันจะเจาะเข้าไปในเนื้อและเลือดของซอมบี้ ซอมบี้ที่เคยว่องไวก็แข็งทื่อหลังจากถูกแมลงกัด ราวกับว่าร่างกายของมันควบคุมไม่ได้ โชคดีที่ลูกน้องของหลินตงล้วนเป็นยอดฝีมือที่มี IQ สูงมาก พวกเขาดึงแมลงออกมาก่อนที่พวกมันจะเข้าไปในร่างกาย และยังเอาเข้าปากเคี้ยวด้วยซ้ำ โดยเฉพาะรถถังซึ่งมีผิวหนังหนาและไม่กลัวแมลงเลย มันคว้ามาหนึ่งกำมือแล้วเทเข้าปากทั้งหมดเหมือนกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนเด็กๆ บางทีมันอาจจะอร่อย ดังนั้นเขาจึงเงยหน้าขึ้นอ้าปากกว้าง และมองขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับว่าเขากำลังดื่มน้ำฝน ขอบคุณธรรมชาติสำหรับของขวัญ ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีฝนแมลงก็สิ้นสุดลง และถนนข้างนอกก็เต็มไปด้วยแมลง พวกมันไม่ชอบแสงแดด ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดด พวกมันจึงซ่อนตัวอยู่ในท่อระบายน้ำ โคลนหรือมุมต่างๆ ในตรอกข้างอาคาร รถถังนั่งยองๆที่เชิงกำแพงด้วยร่างกายกำยำของเขา เอื้อมมือไปคว้าแมลงจากพื้นดินหนึ่งกำมือ และจากนั้นก็ใส่เข้าปากทีละตัวเหมือนกินเมล็ดแตงโม เสี่ยวปาและหมอเดินเข้ามาและเอียงศีรษะมองเขา เฮ้เจ้านายบอกว่าห้ามกินอาหารขยะ จุ๊กจุ๊กรถถังทำท่าทางเงียบหมายถึงให้ทำอย่างเงียบๆและไม่ส่งเสียงดังจากนั้นก็ยื่นแมลงในมือให้เสี่ยวปา เสี่ยวปาเอียงศีรษะและมองไปรอบๆครู่หนึ่ง ดูเหมือนจะอยากอาหารมาก ดังนั้นเขาจึงหยิบหนอนตัวหนึ่งขึ้นมา ใส่เข้าปากและชิม หอมจัง จากนั้นเธอกับรถถังก็ไปนั่งยองๆที่มุมห้องและเริ่มแกะเมล็ดแตงโมเหมือนเด็กๆแอบกินขนม หมอกอดอกพิงกำแพงและพูดไม่ออกกับซอมบี้สองตัว คุณจะถูกเจ้านายจับได้ ไม่เจ้านายชอบอยู่บ้านและไม่ค่อยออกมาข้างนอก เสี่ยวปาพูด ดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักหลินตงเป็นอย่างดี แต่ในขณะที่เขากำลังพูดใบหน้าที่ชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นที่ทางเข้าตรอกกระทันหัน